มุมเกิดขึ้นได้ยังไงเรารู้แล้วนะครับ เราก็มาดูต่อครับเอาแล้ว ชนิดของมุมล่ะ มีอะไรบ้าง ชนิดของมุมเนี่ยมันแบ่ง แยกย่อยหลักๆไปเนี่ยประมาณ ห้าแบบ ห้าแบบ แบบแรกเลยนะครับ ก็คือ ยังไงดี ตรงนี้แล้วกันนะ มุม ศูนย์ หรือถ้าเราเรียกว่ามันมีขนาดเท่ากับ ศูนย์องศานั่นแหละ มุมศูนย์องศาเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่ามุมเนี่ยมันเกิดจาก รังสีสองเส้นเนาะที่มีจุดปลายจุดเดียวกัน นะครับ งั้นมุมศูนย์องศาก็เกิดขึ้นได้นะครับ เกิดได้ กูสามารถลบให้ดู ก็นี่ไง จุดเดียวกันจุด A นะครับ รังสีเส้นที่หนึ่ง รังสีเส้นที่สอง เห็นไหม งั้นมุมที่เกิดจากรังสีเส้นที่หนึ่งนะครับ กับรังสีเส้นที่สองก็ มีขนาดเท่ากับ ศูนย์ ต่อไปชนิดของมุมอีกชนิดหนึ่งก็ได้แก่ มุมแหลม ครับ มุมแหลมก็คือมุมที่มี ขนาดมุม มากกว่าศูนย์ องศา มากกว่าศูนย์องศานะลูก แต่ ไม่ถึง เก้าสิบองศา แต่ไม่ถึงเก้าสิบองศา เป็นยังไง ก็นี่เลย เหมือนเดิมนะครับ ก็มีรังสีสองเส้นครับเกิดขึ้น ที่จุด A นะครับแล้วก็เกิดมุม ก็ มุมที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ตั้งฉากยังไม่ถึงเก้าสิบองศาเราก็เรียกว่ามุมแบน อีกชนิดหนึ่งนะครับก็อะไร มุมฉาก มุมฉากนะครับแน่นอนมุมฉากชื่อบอกอยู่แล้วนะครับก็ มุมที่มีขนาด เก้าสิบองศานะครับมุมที่มีขนาดเก้าสิบองศา มีรังสีสองเส้นนะครับแล้วก็ มุมที่มีขนาดเก้าสิบองศาเนี่ย ตรงมุมนี้ก็ ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับก็จะเป็น เป็นฉากอย่างนี้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ถ้าน้องๆเห็นในโจทย์ก็จะรู้ได้ทันทีว่าอ๋อตรงนี้มันเป็นมุมฉากมีขนาดเก้าสิบองศา ต่อไปอีกมุมหนึ่งก็คือมุม มุมป้าน มุมป้าน มุมป้านก็คือมุมที่มีขนาด มุมที่มีขนาด มากกว่าเก้าสิบองศา แต่ไม่ถึง แต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ลักษณะของมุมป้านก็จะเป็น แบบนี้ อ๋อ ไม่ได้ นะแบบนี้ อันนี้มุม ก็แน่นอนมากกว่าเก้าสิบนะครับเพราะว่า มุม มุมฉากจะอยู่ตรงนี้ นะครับก็มากกว่าเก้าสิบแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะอะไรเพราะถ้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนี่มันก็จะเป็นมุม มุมตรงนะครับ มุมตรงครับ มุมตรงก็คือมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมตรงก็มีขนาด งั้นห้ามุมหลักๆนะครับ นี้ มันจะมีอีกสองมุมที่เรา ที่เราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ อีกอีกมุมหนึ่งก็คือ มุมกลับ นะครับ มุมกลับก็มีขนาดมุมมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ไม่ถึงนะครับไม่ถึง สามร้อยหกสิบองศาและอีกมุมหนึ่งก็คือ มุมลอดจุด ก็คือมีจุดนะครับ คล้ายๆกับมุมของมุมศูนย์นั่นแหละแต่ว่าวัดวัดคนละด้านนะครับ อันนี้มีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบองศาเลย ก็จะเป็นห้าบวกสองนะครับชนิดของมุม ชนิดของมุม อันนี้เด็กๆต้องต้องรู้ไว้นะครับ
คลิปจบแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ